สวัสดีครับ คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเดชากรในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำภาวะตลาดหุ้นและก็ค่าเงินบาท ผ่านโพสต์แคสต์นะครับประจำวันที่ 3 เม.ย. 2563 ครับ เมื่อคืนราคาทองปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ทองออนไลน์วันนี้เนี่ยนะครับทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยก็ดีดแรงทีเดียว นะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ปิดบวกครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่ flow นะครับหรือ fund flow ไหลกลับเข้ามาซื้อนะครับที่ดันให้ดัชนีตลาดหุ้นบวกนะครับหรือแม้กระทั่งราคาทองคำที่บวกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไล่กันนะครับ เอาว่าข่าวที่เป็นเนื้อเนื้อก่อนเลยครับตัดน้ำออกไปให้หมดนะครับจริงๆประเด็นมันก็คือการทวีตของ President Trump นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย น่าจะโดนแซวไปแล้วฮะว่าเป็นเจ้ามือตลาดหุ้นดาวโจนส์จริงๆเพราะว่า แกออกมาพูดอะไรนะครับพูดอะไรยังไงเนี่ยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของแกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องทุกที นะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยแกก็บอกว่าแกเนี่ย นะครับถ้าเอาภาษาอังกฤษเลย just spoke to my friend ก็คุยกับเพื่อนเขาละ นะครับก็คือเจ้าชายของซาอุดิอาระเบียแล้วก็ President ปูตินนะครับ เดี๋ยวในช่วง การวิเคราะห์นะครับผ่าน YouTube หลังจากนี้เนี่ยคลิปที่ ส่งมาต่อเนี่ยนะครับ ผมจะเอารูปมาให้ดูฮะ ว่าแกทวีตของจริงๆมาเป็นยังไงนะครับจะได้ดูภาพจริงๆกันเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ นะครับเรียกว่ามากมายเลยครับมาตอบนะครับทวีตของแกนะครับแล้วก็ไม่ต้องสืบครับว่าคอมเมนต์นั่นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะครับเดี๋ยวลองไปดูของจริงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหาไม่เจอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ด้วยแล้วกันนะครับ เข้าเรื่อง แกบอกว่าแกคุยกันแล้วนะครับกับเพื่อนแกทั้งสองชาติเนี่ยเดี๋ยวจะลดนะตกลงจะลดการผลิตน้ำมันเนี่ย นะครับลงประมาณ10ล้านบาร์เรล อาจจะถึง15ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับนี่บอกกันอย่างนี้เลยนะฮะบอกกันอย่างนี้คุยเสร็จก็รีบเอามาบอกก่อนนะครับคาบข่าวมาไม่ต้องแถลงข่าวละ นะฮะแกก็พูดอย่างนี้มาก่อนปรากฏว่า ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นฮะ บวกแรงมาก นะครับบวกแรงมากทีเดียวนะครับ Brent นะครับตัวประธานโทษตัว West Texas เองเนี่ยนู่นนะครับ ไปทำไฮแถวๆ25นะฮะ บวกมาแค่ 4.92 นะครับแต่มันคิดเป็น 24.22% ทำไฮแถวๆ 27.30 นะครับ27เหรียญ30 เซนต์ ครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็เลยดันดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับให้ขึ้นนะครับ จริงๆมันเป็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับที่ตรงนี้เนี่ยกลับมานะครับที่ปัจจัยตรงนี้กลับมานะครับเพราะว่าจริงๆ segment พลังงานบ้านเราก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นนะครับประเทศไทยก่อนนะครับของเซ็ตเนี่ย ปิดบวกมา 32.76 จุดนะครับปิดไปที่ 1,138 จุดนะ คิดเป็น 2.96% เลยทีเดียวนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ส่วนดาวโจนส์เนี่ยกลางคืนนะครับ ปิดไปที่ 21,413 จุดบวกมา 469 จุด คิดเป็น 20 ประธานโทษนะ 2.24% NASDAQ บวกมานะครับทำให้ตลาดปิดไปที่ 7,487 จุดนะครับ บวกขึ้นมา 126 จุด คิดเป็น 1.72% S&P 500 ปิดไปที่ 2,526 จุด บวกมา 56 จุดครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับคิดเป็นบวกขึ้นมา 2.28% นะครับ ฝั่งตลาดยุโรปเองบวกฮะแต่เล็กน้อยมากฮะบวกคนละนิดหน่อยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณสัก 0.2 ถึง 0.4% เอง นะครับ DAX เยอรมันปิดไปที่ 9,570 จุดครับ บวกขึ้นมา 26 จุด นะครับ ตัว CAC 40 ฝรั่งเศสปิดไปที่ 4,220 จุดครับบวกมาเล็กน้อย 13 จุด ฟุตซี่100อังกฤษปิดไปที่ 5,480 จุดนะครับบวกขึ้นมา 25 จุดเล็กน้อย นะครับ ทางด้านค่าเงินบาทนะครับเมื่อวานเนี่ยทะลุ 33 ไปเช้าวันนี้อัตราแลกเปลี่ยนอ่อนตัวเล็กน้อยครับก็คือแข็งค่าเล็กน้อย นะครับแต่เปิดตลาดมาเนี่ยนะครับกำลังจะพูดอยู่เลยฮะกลับมาแถวแถว33 อีกแล้วนะครับเมื่อกี้เห็น 32.8.9 นี่ตอนนี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ 32.99 นะครับ32บาท99 สตางค์นะครับต่อ1 US ดอลลาร์ ถ้าเป็นทางฝั่งยูโรก็เป็น 35บาท.75นะครับต่อ1ยูโร ถ้าเทียบกับปอนด์สเตอร์ลิงก็เป็น40นะครับบาท84สตางค์ต่อ1นะครับปอนด์สเตอร์ลิง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนวันนี้บาทผันผวนแน่ๆฮะดูราคาแล้วตอนนี้33บาทต่อ1 US ดอลลาร์33บาทถ้วนเลยฮะ นะครับเอาตรงนี้ fix ตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะไปไม่พ้นนะครับ แล้วก็35บาท75ตังค์ต่อ1ยูโรนะครับ แล้วถ้าเทียบกับอังกฤษก็จะเป็น40บาท85ตังค์ต่อ1ปอนด์สเตอร์ลิงเทียบกับญี่ปุ่นก็จะเป็น30บาท53สตางค์ต่อ100เยนของญี่ปุ่น นะครับแล้วก็นะครับถ้าเทียบกับจีนก็จะเป็น4บาท65ตังค์ต่อ1หยวนครับ นะครับแนวโน้มก็ กลางคืนเนี่ยแข็งๆนะครับเช้าวันนี้ก็กลับมาอ่อนค่าเท่าเดิมบ้าง นะครับทีนี้ปัจจัยทองมันขึ้นพร้อมหุ้นได้ยังไงนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับจริงๆมันจะมีอีกมุมหนึ่งก็คือภาวะกดดันนะครับที่เป็นของจริงเลยของโลกตอนนี้ก็คือ นะครับโควิด -19 เนี่ยตัวไวรัสตัวนี้ปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยทะลุ1ล้านครับ เอาเน็ตเลยนะครับ 1,014,499 ราย เสียชีวิตไปแล้ว 53,159 ราย ครับรักษาหายแล้ว 212,118 รายเนี่ยฮะทะลุล้านขึ้นมา แป๊บๆทะลุล้านขึ้นมาก็เรียบร้อยตลาดก็มีคนมองว่าตลาดหุ้นกำลังจะมาและอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าตลาดทองไปที่ทองดีกว่าเนี่ยเห็นไม่เหมือนกันนะตอนนี้เห็นไม่เหมือนกัน นะครับเมื่อวานยอดผู้ติดเชื้อที่นะครับเพิ่มขึ้นมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับบวกวันเดียว 29,430 รายครับยอดรวมอยู่ที่ 244,433 ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อวานวันเดียวเนี่ย961 รายรวมแล้วทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับ จำนวนผู้เสียชีวิตของสหรัฐเองเนี่ย 6,063 ราย นะครับ แล้วก็ยังหนักต่อเนื่องนะครับสำหรับ ฝั่งยุโรปเนี่ยอิตาลีสเปนเยอรมันตอนนี้เนี่ยนะครับ หนักหมดฝรั่งเศสก็ตามมาเมื่อวานฝรั่งเศสนะเสียชีวิตวันเดียวมากที่สุดนะครับเป็นอันดับ 1 1,355 ราย แต่ยอดผู้เสียชีวิตนะครับรวมเนี่ยที่มากเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับก็คือที่อิตาลีครับ รวมแล้วตอนนี้นะครับเสียชีวิตไป 13,915 ราย เรียกได้ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าพอทะลุล้านตลาดรับข่าวอ่ะทองมาทันทีก็กลับมายืนเหนือ 1,600 ได้ นะครับจริงๆเมื่อคืนไปไกลนะฮะ นะครับพูดถึงเนี่ยก็คือว่า ทำไฮสูงเหมือนกันแต่ตอนเช้าวันนี้ก็เจอแรงเทขายลงนะครับเปิดตลาดออสเตรเลียตลาดไทยมาแล้วเนี่ย นะครับมาถึงตลาดไทยแล้วเนี่ย ก็มีแรงเทขายลงนะครับเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำไฮประมาณ 1,620 ล่าสุดเนี่ย 1,610 เหรียญอย่างเงี้ยครับคุณผู้ฟังก็อ่อนตัวลงมาเล็กน้อย นะครับทีนี้ก็ต้องลุ้นต่อมันยังมีประเด็นอีกนะครับทีนี้ทองขึ้นแรงปั๊บนะครับมันเกิด spread ระหว่าง futures นะครับทอง futures กับทอง spot นะครับทอง spot คือทอง physical future มันก็มี physical ที่ส่งมอบมาแหละแต่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสัญญามากกว่า นะครับนั่นหนึ่งนะสองในตัว physical หรือ gold spot เองเนี่ยมันมี spread ที่ห่างขึ้นเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้าให้ผมเดานะก็น่าจะเปิดฐาน200เท่าเดิมนั่นแหละนะครับไม่ราคาสมาคมอะฮะแต่ทองออนไลน์มันจะพอเท่าที่เช็คเมื่อเช้าเป็น110 บาทก็ใกล้เคียงกับราคาสมาคม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังซื้อขายราคาทองเขาเรียกว่าอะไรอะ ราคาสมาคมอยู่เป็นทองคำแท่งต้องบอกว่าเสียเปรียบหน่อยละกันช่วงนี้ นะครับถ้าให้ดีก็ ถ้าเข้าใจทองออนไลน์ว่ามีกลไกการทำงานยังไงนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาความสะดวก นะครับแล้วก็ความสบายใจเป็นหลักก่อนนะครับไอ้แกลบราคาเนี่ยบางที มันอาจจะกลับเข้ามานะครับใกล้เป็นจุดเดิมวันใดก็วันหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ นะครับมันมีแค่ทองออนไลน์ตอนนี้ที่ขยับมา100 110 บาทอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับสมัยก่อน นะครับอันนี้ก็ลองดูก็คือยังเสียเปรียบอยู่ดีนะครับถ้าใช้ราคาสมาคม นะครับ เพราะนั้นเองเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับ ตัวราคาทองวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทองออนไลน์ลุ้นได้ครับ 25,000 เนี่ยน่าจะเหนือกว่านั้น นะครับแต่ ระหว่างวันให้พิจารณานิดนึงนะครับเพราะถ้าบาทอ่อนโอเคไหวแต่ตอนนี้จริงๆแล้ว US ดอลลาร์มันแข็งนะครับ Index เนี่ยปรับตัวขึ้นมา US ดอลลาร์แข็ง บาทอ่อน อันนี้ค่อย make sense หน่อย นะครับถ้าใครดู YouTube แล้วนะครับจะงงๆว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องค่าเงินทุกวันเพราะมันปั่นป่วนทุกวันครับค่าเงินเนี่ย นะครับ อีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ forex ที่มัน trading กัน นะครับยิ่งกว่าตลาดหุ้นนี่ผมบอกให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันทุกวันล่าสุดบาทนะ33 บาท 1 สตางค์ US Dollar Index เนี่ย100นะครับแข็งค่าขึ้นมา US Dollar แข็งเห็นไหมทองขึ้นจริงๆเนี่ยน้ำหนักมันไปอยู่ที่ safe haven ครับ เห็นภาพไหมครับเนี่ยภาพมันอยู่ที่ safe haven แต่ว่าตลาดหุ้นที่ rebound ขึ้นมาน้ำมันที่แพงขึ้นมาเนี่ยถ้าให้ชั่งน้ำหนักเนี่ยผมมองว่าเป็นแค่ระยะสั้นเก็งกำไรกันมากกว่า นะครับเพราะภาพผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่แล้วเวชภัณฑ์เนี่ยขาดแคลนกันเยอะ เมื่อวานก็มีข่าวนะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาสั่งซื้อหน้ากากอนามัยของจีนไป นะครับแต่ปรากฏว่าสหรัฐเนี่ยนะครับจ่ายเงินสด ตัดหน้าล็อตนั้นเลย เอารถนั้นไปเข้าบ้านตัวเองเฉยจีนก็ขายให้ด้วย ฝรั่งเศสนี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย อันนี้ไม่รู้ว่าโกรธจีนหรือโกรธสหรัฐหรือโกรธทั้งคู่ครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ได้เห็นฉากหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ฉากที่แบบว่าสหรัฐจับมือกับ EU นะครับเป็นผู้ปกครองโลกรักกันไม่ใช่หรอกครับแต่ละประเทศเนี่ย นะครับก็ทำเพื่อประเทศตัวเองทั้งนั้นนะครับสำหรับช่วงนี้ บ้านเราเองก็ยอดผู้ติดเชื้อเองนะครับก็ไม่ใช่ย่อยๆเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย นะครับคุณประยุทธ์เนี่ยเขา ประกาศมาตรการเคอร์ฟิวแล้วนะครับ มันสวมกับไอ้ตัวให้กทมให้ปิดร้านเนี่ยคนละประเด็นกันนะเคอร์ฟิวครอบอยู่ครับคราวนี้ นะครับ ถึงตี 4นะครับ 4 ทุ่มถึงตี 4ห้ามออกจากบ้านเคอร์ฟิวนะครับเคอร์ฟิวก็คือห้ามออกจากบ้านเลย นะครับเพราะฉะนั้นเองตอนนี้ก็ต้อง เก็บเนื้อเก็บตัวกันต่อครับนะครับ work at home กันต่ออย่างที่มา ทำพอดแคสต์ให้คุณผู้ฟังนะครับหรือใน YouTube เองก็ไม่ได้เห็นหน้าตาหรอกครับ ผมเอาข้อมูลมาฉายภาพเป็นวิดีโอให้ดูแล้วก็มีเสียงเข้าไปก็คือ work at home กันแหละครับตอนนี้ก็ต้องช่วยคุณหมอนิดนึง นะครับเราอย่างน้อยเราช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอยู่บ้านให้คุณหมอ นะครับบ้านเราเองก็ตอนนี้นะครับเมื่อวานติดเชื้อไป104รายล่าสุด 1,875 รายเสียชีวิตเพิ่มขึ้น3รายรวมแล้ว15ราย นะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องยังควบคุมไม่ได้ครับยังไม่มียารักษาโรคด้วยซ้ำไป นะครับ ทีนี้นะครับเรามาสรุปภาพกันนิดนึงเห็นไหมครับ segment พลังงานเนี่ยมันขึ้น จากราคาน้ำมันที่ขึ้นจากที่ President Trump แกทวีตว่าเดี๋ยวนะครับซาอุกับรัสเซียจะลดกำลังการผลิต เห็นไหมครับ ทำก่อนอะไรทำก่อนการประกาศตัวเลข non-farm เนี่ยข้อที่1ที่น่าสังเกต เห็นไหม2นะครับแกรีบทวีตยังไม่มีข้อตกลงยืนยันมันเป็นแค่การคุยด้วยวาจาครับ ทำไมแกถึงรีบทวีตนะครับก็เหมือนเดิม hidden agenda ของแก แกต้องการหาเสียงครับแกต้องการกลับมาเป็น president นะครับได้รับการเลือกตั้งเป็นสมัยที่2นะครับอาจจะขึ้นสักพักหนึ่งนะครับระยะสั้นๆเพราะจริงๆถ้าเอาปัจจัยพื้นฐานมาจับ จะขึ้นจากอะไรอะตอนนี้นะครับบริษัทต่างๆนะครับร้านค้าต่างๆการขนส่งต่างๆเนี่ยที่มันต่อเนื่องเป็นลูกโซ่เป็นเชนเนี่ย ใครจะลงทุนทำอะไรอะ เพราะมีแต่ให้กักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยน้ำมันจะไปเติมยังไงอะฮะ เอาว่าหน่วยเล็กที่สุดก็คือรถยนต์เนี่ยนะครับจะไปเติมมันยังไงอะตอนนี้ นะครับก็ให้อยู่แต่ในบ้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัจจัยพื้นฐานยังไม่มารับอย่างเงี้ย จะไปเที่ยวที่ไหนเครื่องบินบินไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันแค่แบบว่าระยะสั้นเนี่ยแค่นั้นเองเพราะลงมาเยอะแล้วไง ลงมาเยอะเก็บของก็ปล่อยเดี๋ยวไปดูฮะว่ากราฟจริงๆในตัว นะครับตัว oil price นะครับมันแกว่งขนาดไหนแล้วมันเก่งน้ำมันราคาน้ำมันเล่นกันขนาดไหนนะครับ แล้วมีคนติดดอยแน่นอนครับเมื่อคืนถ้าไม่รู้อีโหน่อีเหน่เข้าไปแล้วเล่นกับข่าวพวกนี้เพราะปัจจัยพื้นฐานมันมายังมา ไม่ make sense ไม่สมเหตุสมผล ระยะสั้นใช่ฮะไม่มีปัญหาระยะยาวมองดูฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองนะครับมันยังไม่ make sense อยู่เลย นะครับตัวที่เข้าพร้อมกันแล้วแบบไม่ให้คนรู้นะครับก็คือ SPDR เห็นซึมซึมนู่นนี่นั่นมาหลายวันแต่ล่าสุด นะครับ971 ตันแล้วเมื่อวาน968ถูกไหมครับ ก็ซื้อเพิ่มอีก3ตันทยอยเก็บไปเรื่อยนะครับทองก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับฝั่งของเหมืองเองหรือโรงผลิตโรงหล่อโรง refinery เองก็ทำตัวเป็น SPDR ตัวเป็น OPEC ปิดได้รับผลกระทบจากไวรัสทองแพงอยู่นะครับเขาก็ขายสต็อกกันได้พวกนี้มีสต็อกอยู่นั่นแหละ นะครับมีสต็อกอยู่นั่นแหละ ก็เป็นเหมือน OPEC นะครับตอนนี้ควบคุมกำลังการผลิต นะครับเพียงแต่ตัวเนี้ยนะครับถ้าไม่ใช่ทองออนไลน์แล้วเป็นทองราคาสมาคมเนี่ยแย่หน่อยฮะโดนถ่างเยอะเสียเปรียบนะครับต้องบอกว่าเสียเปรียบจริงๆนะครับ ก็ ล่าสุดนะครับล่าสุดก็ ผมยังเห็น spot ถ่างอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเนี่ยจะถ่างต่อนะครับไม่ต้องลุ้นกันต่อด้วยว่าถ่างกว้างหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ย ตัว futures นะครับกลับมาถ่างจาก spot อีกครั้งหนึ่งสำหรับราคาทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลุ้นต่อตอนนี้ 7:52 น.นะครับอาจจะต้องกลับไปลุ้นต่อว่าตอนสัก 9:30 นนะครับราคาสมาคมเปิดยังไง นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตราคาทองคำล่าสุดให้คุณผู้ฟัง นิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ spot ล่าสุดเนี่ยนะครับถ่างประมาณ3เหรียญ นะ2เหรียญก็ขออภัย นะครับ bid อยู่ที่ 1,609 เหรียญ offer นะครับ 1,612 เหรียญ ครับ 96.5% นะครับทองคำแท่งออนไลน์เนี่ย ขายออก 25,092 บาทรับซื้อคืนนะครับ 24,900 นะครับ82นะครับก็ถ่างประมาณ110 บาทเท่าเดิม นะครับส่วน 99 ทอง 4K 99.99 ถ่าง100ฮะ ขายออก 26,000 นะครับ12รับซื้อคืน 25,912 เช่นเดียวกันนะครับถ้าเอาถ่าง100เลยเนี่ยต้องเป็น 4K ฮะ ครับแต่ทองออนไลน์มันจะไม่เหมือนทองคำแท่งที่ มันทองเป็นทองคำแท่งเหมือนกันครับต่างกันตรงวิธีการรับแค่นั้นเอง นึกภาพออกนะฮะทองคำแท่งราคาสมาคมคือคุณไปร้านทองเอาเงินสดไปคุณได้รับทองกลับมาเลย ทองออนไลน์เนี่ยนะครับไม่ต้องไปที่ร้าน นะครับไม่ต้องมาที่บริษัทออสซิลิสนะครับมาแค่เปิดพอร์ตที่หน้าร้านได้ <laughs> ปกติฮะ นะครับตอนแรกเนี่ยมาเปิดพอร์ตหน้าร้านได้ทีนี้ว่าจะซื้อมีแอปพลิเคชัน มีส่งคำสั่งผ่านโทรศัพท์ซื้อเลย โอนตังปุ๊บนะครับตัดค่าทองปั๊บเนี่ยโทรนัดรับทองฮะ เขาต้องใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง2วันเพื่อเอาทองออกจากเซฟนะครับเอามาจากโรงงาน นะครับแล้วก็มารับทองจริงเหมือนกันแต่มันช้ากว่าที่หน้าร้านแต่ไม่ใช่ทองกระดาษนี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อน นะครับเพราะบางท่านเข้าใจว่าทองกระดาษมันเป็นของเพื่อนบ้านครับ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะถือกระดาษถือทองอันนี้แล้วแต่คุณ นะครับนั้นพอมารับทองเสร็จ ก็เอากลับบ้านไปได้เลยเหมือนกัน ทีนี้พอจะขาย ก็สั่งขายทางโทรศัพท์เลยครับคือถามว่าทำไมต้องผ่านโทรศัพท์และแอปพลิเคชันเพราะราคามัน real time ครับมันเปลี่ยนตลอดครับคุณมาหน้าร้านเนี่ยบางทีเดินทางมาขับรถมาเนี่ย ราคาเปลี่ยนละ แต่ถ้าคุณเห็นราคาอยู่ที่บ้านอยู่บ้านดูผ่านแอปพลิเคชันหรือโทรสอบถามดูราคาผ่านหน้าเว็บได้ราคาเดี๋ยวนั้นที่พอใจสั่งขายปุ๊บ โอนเงินเอาทองมาส่งเอาทองที่เราไปเก็บไว้ในเซฟเราก็กลับมาส่ง นะครับจริงๆที่เสียเปรียบตอนนี้ที่มากที่สุดเนี่ยจะเป็นรูปพรรณเนี่ยถ้าผมบอกนะครับคือรูปพรรณถ้ามันยังไม่จำเป็นตอนนี้นะครับมันถ่างเยอะมากบวกค่ากำเนิดเข้าไปอีก ถ้ายังไม่จำเป็นไม่แต่งงานเองนะครับที่ไม่ใช้เป็นสินสอดอะไรเองนะครับปกติถ้าแต่งงานมันก็ต้องมีนะทองหยองนะฮะ แต่ถ้ายังไม่มียังไม่แต่งอะไรพวกนี้ชะลอไปนิดนึงก่อนให้มันอ่อนตัวหรืออย่างน้อยที่สุดให้ถ่างกลับมาเนี่ย ราคามันปกติก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะ เสียเปรียบอะครับเสียเปรียบเปล่าๆนะครับอันนี้ก็เรียนไว้ให้ทราบนะครับโดยสรุปก่อนตลาดหุ้นขึ้นเพราะนะครับ จริงๆไม่ควรขึ้นต้องบอกอย่างนี้แต่ขึ้นเพราะ segment energy ดันขึ้นมา ซึ่งเกิดจากราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเมื่อคืน ราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเมื่อคืนเกิดจาก President Trump แกออกมาให้ข่าว นะครับผ่าน Twitter ส่วนตัวของแกว่าเดี๋ยวแกคุยกันแล้วกับเพื่อนของแก2คนเนี่ยรัสเซียกับตัวซาอุเนี่ย ว่าจะลดกำลังการผลิตลง10ล้านบาร์เรล นะครับหรือถึงนะครับอาจจะได้ถึง15ล้านบาร์เรลก็ทำให้นะครับตัว อุปทานมันหายไปจากตลาดตัว supply มันหายไปราคาก็ขึ้นนะครับตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วกัน แต่ในระยะยาวจะได้เหรอนะครับในเมื่อผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ยังกดดันตลาดอย่างต่อเนื่อง การค้าการขายการลงทุนชะงักงานการท่องเที่ยวไม่มีใครเดินทางมีแต่กักตัวกลับบ้านกันเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยประเด็นนี้ประเด็นกดดันจากไวรัสโควิดอย่างที่ เรียนให้คุณผู้ฟังเนี่ยนะครับประเด็นแรกยังไม่พอยังมีประเด็นที่ว่ายอดจำนวนผู้ติดเชื้อ ผู้เสียชีวิตยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันทำให้เมื่อเฟโฟลเนี่ยไหลเข้าต่อนะครับทั้ง US ดอลลาร์และทองคำทีนี้ต้องดูต่อว่าทองกับ US ดอลลาร์ใครจะยืนระยะได้กว่า นะครับถามว่ายืนระยะยังไงอ่ะก็ US ดอลลาร์ก็มีปัญหาอยู่นะตอนนี้ก็คือว่า ทำ QE ไม่จำกัดค่าเงินในอนาคตก็ เหมือนกับว่าจะอ่อนค่าเงินเฟ้ออะไรครับเงินเฟ้อแต่ถามว่าทองมันจะดีลูกเดียวเลยเหรอก็เปล่าอีกถามว่าทำไม ก็ supply มันขาดมัน short อ่ะ มันทำให้ spread มันถ่างอ่ะคือต้องซื้อของแพงขึ้นมากกว่าเดิมนะจริงๆเป็น physical นะครับหรือแม้แต่เป็น future มัน2เท่ามันขึ้นไปแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ถ่างนะครับ future ก็เหมือนกันครับ นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเองตอนนี้เนี่ยนะครับตัวทองเองก็แพงฮะแต่ fund flow ก็ต้องยอมซื้อเพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ตามหลักคือมันไล่มาที่ทอง ถ้าเราเข้าใจภาพที่ผมไล่ให้ฟังเนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าทองจริงๆอ่ะมันเป็นขยักสุดท้ายด้วยซ้ำไป นะครับเพราะปกติ flow มันจะไปชอบที่ forex ซึ่งมันผันผวนเร็วๆค่าเงินนี่แหละเปลี่ยนกันเร็วๆไปชอบที่ตลาดหุ้นนี่แหละมันผันผวนเร็วๆนะครับจริงๆผันผวนหรือเร็วๆเนี่ยคือเขาทุกคนน่ะอยากจะให้ขึ้นเงิน ซื้อแล้วก็ขายซื้อมาถูกๆขายแพงแต่ตอนนี้ภาวะจริงๆมันคือแนวโน้มจริงๆมันคือลงไง มันเลยต้องโยกย้ายตัวนั้นน่ะมาพักไว้ที่ทอง ทีนี้พอมาพักเยอะๆขึ้น demand มันต้องการเยอะขึ้นถูกไหมราคามันก็ต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เลยเกิดการเทรดซื้อขายเกิดขึ้นเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นปกติสมัยก่อนเขามาพักไว้เพื่อป้องกันเงินเฟ้อแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นหุ้นตัวหนึ่งอ่ะ แต่เป็นหุ้นที่ทุกคนต้องการ นะครับในภาวะปกติทุกคนต้องการราคานิ่งๆก็ค่อยขยับขึ้นไซด์เวย์ออกข้าง แต่ในภาวะที่ไม่ปกติทุกคนยิ่งต้องการ และราคาก็ขึ้นแรงมีส่วนต่างที่แพง เนี่ย ทีนี้จะซื้อจะขายยังไงแนวรับตรงไหนกลยุทธ์จะเป็นยังไงระยะยาวจะเปลี่ยนกลยุทธ์ไหมพอร์ตออมทองจะทำยังไง ระยะสั้นนะครับถือไปขายตรงไหนดีหรือจะเข้าที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวต้องติดตามต่อที่คลิปนะครับถ้าท่านกด Subscribe กดแชร์ไว้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะเตือนเองเวลาคลิปใหม่มานะครับแล้วเพราะเดี๋ยวจะเสร็จพอดแคสต์แล้วเนี่ยคือพอดแคสต์ผมจะอัพเป็นวิดีโอด้วยแหละแต่ว่าไม่มีรูปประกอบ นะครับแต่หลังจากนี้จะเป็นการวิเคราะห์ซึ่งจะมีรูปและข้อมูล